นะคะอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้หน่อยค่ะ congratulations
ครับผมก็สำหรับเพลง congratulations นะครับผมเป็นเพลงอกหักครับผมคือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านการอกหักเยอะกว่าความรักครับผมผมเลยเลือกที่จะทำเพลงนี้ออกมาเป็นในแนวเพลงอกหักครับผมแต่ว่า ผมชอบ การอกหักแบบ feel good ครับแบบที่ไม่ได้ร้องไห้หรือว่าฟูมฟายครับผมเราเลยทำออกมาเป็นเพลง congratulations ที่เหมือนกับว่าเราเข้าใจในความรักเข้าใจใน situation ต่างๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะ นอกจากเอ้ยเลือกที่จะอะไรเลือกที่จะยินดีกับเขาแทนที่จะร้องไห้กับเขาแล้วกันละครับ
คือตามเนื้อเพลงเลยไหมคะไปร่วมงานตรงงานแต่งเขาอย่างนั้นเลยขนาดนั้นเลยไหม
คือมันก็มีจากประสบการณ์จริงประมาณ
แบบว่ามาจากประสบการณ์จริง
80% แล้วครับผมแต่ว่ามันก็มีส่วนที่แบบพี่ทอยเขาช่วยแต่งช่วยเขียนขึ้นมาเพื่อทำให้เนื้อเพลงมันเนี่ยมีความสละสลวยและทำให้คนย่อยง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วกันครับผม
เคยคิดไหมว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องไปร่วมงานแต่งแฟนเก่าจะอารมณ์ความรู้สึกเป็นเหมือนใน MV ไหม
ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะ อาจจะดีนะผมว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราทั้งสองคนก็เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันมาแล้วกันครับผมเราก็เหมือนว่าเราแค่ไปแสดงความยินดีเขาได้เห็นเขาไปเติบโตได้เห็นเขาไปได้อยู่ที่ที่เขาควรจะอยู่แล้วกันครับผมไป happy ยินดีกับเขา
แล้วมาร่วมงานกับทอยได้ยังไงคะไปจีบเขายังไงไปคุยกับเขายังไง
โห คือพี่ทอยน่ารักมากคือตอนแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับพี่ทอยก่อนแล้วครับผมเราก็แค่เสนอโปรเจกต์ไปเหมือนกับว่าเล่า story เล่าแนวเพลงหรือว่าสไตล์เพลงที่เราอยากทำไปแต่กลายว่าพี่ทอยสนใจพี่ทอยอยากทำให้พี่ทอยก็เลยแบบมาทำให้เลยเราก็รู้สึกขอบคุณพี่ทอยมากๆที่แบบน่ารักมากและเก่งมากพี่ทอยคือไวมากแป๊บเดียวคือแบบเพลงเสร็จออกมาแบบได้ฟัง demo แรกภายในแค่ประมาณ 3-5 วันราวๆนั้นเองครับผมคือพี่ทอยคือแบบสุดๆเลยครับ
แต่กลัฟรู้ใช่ไหมว่าพี่ทอยฮอตมากนะ
ใช่ครับ ผมได้ยินมาว่าแบบพี่ทอยฮอตมากเพราะว่าก่อนที่แบบเราจะมีโอกาสได้ทำเพลง congratulations กับเขาเนี่ยคือเขามีโปรเจกต์กับศิลปินคนอื่นๆหลายคนมากๆแต่ว่าพี่ทอยเนี่ยเขาก็ยอมที่จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเพื่อแบบมาทำเพลงกับเราก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ทอยจริงๆครับ
มีท่อนแรปด้วย
ใช่
อันนี้ยังไง
คือทุกคนได้เห็นว่า ท่อนแรปในเพลงนี้เนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็น The Toys แบบชัดมากคือถ้าเกิดใครได้ฟังเนี่ยคนจะรู้เลยว่าพี่ทอย produce แน่นอน ใช่ใช่ก็คือดีดีมากแล้วคือสไตล์ไม่ว่าจะเป็น flow หรือว่าอะไรต่างๆของท่อนแรปสไตล์พี่ทอยก็คือตามเพลงเลยครับ
แล้วเราในฐานะคนร้องรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงนี้
เท่มาก ถ้าถามว่าเอาจริงๆถามว่าในฐานะคนร้องยากไหมยากครับ แต่ว่าด้วย mood เพลงด้วย feel เพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึก happy ที่จะร้องแล้วกันอยากจะร้องเพลงนี้ครับ
มันสื่อสารมาตรงความรู้สึกที่เราให้โจทย์พี่ทอยเข้าไปเลยไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็เป็นคนแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ของเราเองด้วยแล้วคือพี่ทอยเขาก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปย่อยออกมาเป็นเพลงออกมาเป็น congratulations ก็ครบครับ ครบถ้วนครบถ้วน
MV ก็เป็นนิชามา เล่นด้วยแล้วก็
ใช่
ได้ให้โจทย์เขาไปไหมว่าออกมาเป็นแบบเหมือน vampire slayer เป็นแบบนักล่าแวมไพร์กับแวมไพร์สาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้เป็นไอเดียของพี่ผู้กำกับครับคือพี่เน็ตครับผมพี่เน็ตเขาเสนอมาว่า คือ MV อกหักในประเทศไทยเนี่ยมันมีเยอะเยอะมากมีหลาย MV มากครับผมแต่ว่าเราจะทำ MV อกหักยังไงให้ออกมาที่แตกต่างจากคนอื่นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนตาซีเนี่ยมันน่าจะว้าวดีและให้เป็นบริบทแบบเป็นมือปราบผีกับผีที่มารักกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเราก็เลยเลือกที่จะนำสองบทนี้มาเล่าแล้วกันครับ
อกหักก็แทงอกไปเลยอย่างนี้
<laughs> ไม่ขนาดนั้นเราไม่กล้าแทงเขาไงครับใช่
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างได้มาดู MV พร้อมกับแฟนๆแบบหลายร้อย
ดีใจมากแล้ววันนี้คือแฟนคลับเอาจริงผมไม่คิดว่าพี่แฟนคลับจะให้การตอบรับดีมาเยอะมากขนาดนี้ครับผมไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยอมสละเวลามาหากันครับ
ความรู้สึกแรกที่เห็นจอกับแฟนๆเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆไม่เคยมานั่งดู MV กลางแยกอะไรแบบนี้เหมือนกันครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ทำให้ บรรยากาศวันนี้มันเกิดขึ้นด้วยครับ
มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆกับเพลงนี้บ้าง Congratulations
โอเค ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง congratulations นะครับผมยินดีกับเธอนะครับก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมทุกออนไลน์ทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ MV นะครับสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube กลัฟคณาวุฒินะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปไหนมาไหนด้วย BTS เนี่ยก็สามารถรอดู MV ผมบน BTS ได้นะครับเดี๋ยวมีให้รับชมเร็วๆนี้
100 ล้านวิวในกี่วันดี คาดหวังไว้ว่ายังไงดี
สักล้านก่อนเอาสักล้านก่อน ขอสักล้านแรกก่อนละกันครับผมยังไงก็ฝาก
ภายใน3 ชั่วโมง
ไม่อยากคาดหวังเอาเป็นว่าก็ฝากไปฟังไปฝากไปอุ้ย วันนี้ควบกล้ำมาเยอะมาก ฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับผมยังไงก็เอาให้ ไม่ต้องรีบแล้วกันก็เรื่อยๆครับผมอยากฟังก็ฟังอยากฟังตอนไหนก็ฟังครับผม
อะไรเรื่องเพลงไหมคะ
อ๋อยังครับยังไม่มีครับผม
challenge
อยากให้ทุกคนไปดูอยากให้ทุกคนชอบที่เพลงกันมากกว่าครับผมอยากให้คุณฟังเพลงแล้วรู้สึกชอบมากกว่าครับนั่นแหละ
อีกอย่างหนึ่งที่จะ congratulation ละครละออจานเตรียมจะได้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นเหมือนกับเพลงไหม
ครับ ใช่ครับผมก็จะมีละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับ on air ช่วงประมาณ ต้นเดือนมีนาคมครับผมก็น่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลยครับเรื่องแรกเรื่องละออจันทร์นะครับฝากทุกคนด้วยครับ
เราเปิดมาเลยเราแบบความจริงตื่นเต้นกดดันขนาดไหน
ใช่กดดันครับผมด้วยความที่แบบเราเป็นเรื่องแรกด้วยแหละครับเราเลยรู้สึกว่าเรา อาจจะต้องเป็นกันชนแล้วกันเป็นกันชนให้สี่เรื่องที่เหลือก่อน
เป็นแม่ทัพ
ใช่รอรับ feedback เพื่อรอดู feedback เรื่องเราต่อไปด้วยครับผม ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
เหมือนกับจะถูกกับอะไรแฟนตาซีแฟนตาซีนะเพราะว่าลออจันทร์ก็มีความเป็นแฟนตาซี
ใช่ ใช่แอคชั่นด้วยแฟนตาซีด้วยโรแมนติกด้วย comedy ด้วยคือลออจันทร์เรียกได้ว่าครบรสมากผมว่าใครที่ชอบหนังแนวแบบ เขาเรียก adventure ประจนภัยนิดนึงไม่ได้เครียดมากหรือว่าไม่ได้ไร้สาระมากจนเกินไปผมว่าลออจันทร์ตอบโจทย์ทุกคนเลยครับ
กดดันไหมเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกที่เปิดซีรีส์นี้
กดดันกดดันมากครับผมเพราะอย่างที่บอกคือเหมือนกับว่าเราก็จะต้องเป็น ตัวชิมลาง เป็นตัวชิมลางให้กับสี่เรื่องก่อนถ้าเกิดสมมุติเราเปิดมาปังหรือว่าเปิดมาดีทุกคนให้การตอบรับดีเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4เนี่ยคนดูเพิ่มเยอะขึ้นแน่นอน
อ่ะแล้วละครอาจารย์ได้ดียังไงบอก
โอ้โห
เฮ้ย
ดีที่มีผมกับน้องจีน่าครับ
โอ้
<laughs> นั่นแหละผมว่ามันเป็นละครที่ครบรสครับผมคือเราสามารถ ได้เห็นทั้งชีวิตใน part ในเมืองหรือว่า part ที่แบบตัวเป็นคุณชายหรือว่าตัวที่เป็น part ที่แบบเราได้เข้าไปอยู่ในป่าหรือว่าใช้ชีวิตแบบ adventure ผจญภัยอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นมุมของตัวคุณภูทะเนศแล้วก็ลออจันทร์แน่นอนครับ บูด้วยครับบูทุกที่ครับบูตั้งแต่ในเมืองบูตั้งแต่บริษัทบูตั้งแต่ออฟฟิศไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบูในป่าบูในถ้ำอะไรคือบูทุกที่ครับ
ป่า
รอติดตามครับผม
แรงเลย
ใช่เพราะในเรื่องเราเป็นเจ้าของห้างไงครับ เราก็อาจจะมีเรื่องของกบฏอะไรแบบตามล่านิดนึงประมาณนั้นครับ
แม่เราก็ adventure มาเนาะ
ใช่ครับผมชอบชอบชอบครับ
อาเตรียม ในกระแสตอนนี้คือมันเริ่มมีแบบตัวอย่างออกไปบ้างแล้วกระแสคนเข้ามาถึงตัวคุณครูว่ายังไงบ้าง
ก็ เท่าที่อ่านก็ดูชอบพูดถึงเรื่องความคลั่งรักของคุณภูนะครับ
อ่า
เขาชอบพูดถึงเรื่องสายตาเรื่องแบบอะไรเงี้ยแบบโอ้ยดูคลั่งรักอะไรอย่างนี้ก็จริงครับ character ของคุณภูจริงๆก็เป็นคนคลั่งรัก
เออ
ลออจันทร์แบบนั้นแหละครับผมทุกคนเข้าใจถูกแล้ว
เตรียมรับเตรียมมีอะไรจะฝากบอกทีมคุณครูว่ายังไงบ้าง
ทีมคุณภูครับก็เอาใจช่วยแล้วกันครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องลออจันทร์ได้แล้วกันครับผมใครที่รักในใครที่เป็นแฟนนิยายแล้วกันใครที่เป็นแฟนนิยายของดวงใจเทวพรหมเนี่ยผมว่า ในละครเนี่ยก็จะมีอาจจะปรับบทให้มันเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะมีความแฟนตาซีมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยใครที่เป็นแฟนนิยายเนี่ยก็สามารถรับชมละครได้ด้วยนะครับผมรับรองสนุกแน่นอน
คนดูจะต้องรู้สึกยังไงกับความคลั่งรักของคุณครูคะ
จิกหมอนแล้วจิกหมอนไหมก็ให้ไปดูกันเองแล้วกันครับผมให้ลุ้นกันเองครับ
ใครเสริมไหมคะ
โอเคขอบคุณครับ
เออให้เปอร์เซ็นต์ความคลั่งรักของคุณครูเท่าไหร่
อ่ะถ้าตัวคุณภูนะครับ
อ่า
ผมให้เต็มร้อยเลยแล้วกัน
เออ
จริงๆเพราะว่าคุณภูเนี่ยเป็นคนที่อะไรก็ละออ เพราะว่าว่างงี้ดีกว่าอะไรอะไรก็ละออจัง
แล้วของกลัฟคณาวุฒิกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ก็ร้อยนะร้อยนะครับร้อยนะครับ
เอ อ
ทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองคลั่งรัก
ไม่รู้ผมรู้สึกผมอยากฟัดอาซาอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้ามีแฟนอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเป็นคนที่แบบ
โอ้ยน่าไม่แฟน
เออเธอใช่คือกับเปรียบความคลั่งรักตัวเองกับ อาซาย
อาซาเหรอ
อ่าใช่ครับ
อ๋อคือวันแรก
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติแบบผมรักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ คลั่ง <laughs> ในระดับหนึ่งแล้ว
คือเห็นหน้าเราคือเธอจะฟัน อาซาตลอด
อ่าใช่ครับตัวมันนุ่มๆมาตัวมันนิ่มๆนิ่มๆน่าฟัดน่าฟัด
แต่ไม่ได้ มีความคลั่งรักในแบบเจอคนที่ชอบเวลา
อ๋อยังครับยังไม่เจอครับผม
ความรัก
อันนี้เผื่อไว้ใช่ไหม
มีความรักคุณคลั่งรักไหมล่ะถ้าไม่ใช่อาซา
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่อาสาก็น่าจะเป็นคนข้างรักนะครับก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าขนาดแมวผมยังแบบข้างรักข้างฟันเลยครับข้างฟัดเลยครับ
ฟ้องไปเลย
ใช่
เขาถามว่าสนามผู้ใดคะที่จะได้เห็นความคลั่งรักคุณ
โอ้ไม่รู้เลยครับรอติดตามนะครับ
โอเคไหมคะทุกคนโอเคขอบคุณค่ะคุณกราฟอินเสิร์ต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ